สวัสดีค่ะ พบกับรายการพันแสงรุ้ง ในสมัยแต่ก่อนดั้งเดิมเนี่ยนะคะ คนเรามักจะตั้งชุมชนบ้านเรือนอยู่เป็นหย่อมเป็นย่าน อย่างเช่นคนอาชีพเดียวกัน หรืออาชีพคล้ายๆกันเขาก็อยู่ใกล้กัน คนเชื้อชาติเดียวกันก็พยายามตั้งบ้านเรือนอยู่เป็นหย่อมเป็นย่าน หรือว่าเราย้ายจากที่อื่นไปอยู่ที่ใดที่หนึ่ง ก็พยายามตั้งบ้านเรือนอยู่ใกล้ๆเพื่อความอุ่นใจ แต่สมัยเนี้ย มีอาคารบ้านเรือนการก่อสร้างใหม่ๆ อัตลักษณ์หย่อมย่านก็เริ่มหายไป ความสำคัญเกี่ยวกับหย่อมย่านเนี่ย คนสิงคโปร์เขาให้ความสำคัญ ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ยังมีเอกลักษณ์แบบนี้อยู่ อย่างเช่นกลุ่มชุมชนอินเดียที่เรียกว่า Little India กลุ่มไชน่าทาวน์ของคนจีน หรือว่าถนนที่เรียกว่าอาหรับสตรีท จึงกลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญนะคะ ที่ทำให้ได้เห็นประวัติศาสตร์ดั้งเดิมของผู้คน ในขณะเดียวกันก็ตอบโจทย์เรื่องการท่องเที่ยว เป็นที่มาของรายได้ที่น่าสนใจมาก อัตลักษณ์ต่างๆเหล่านี้เราจะเรียนรู้ผ่านพันแสงรุ้งตอน พิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตในสิงคโปร์ค่ะ
อันนี้จะเป็นเส้น main ของของ Little India
All red side. Three piece three.
ok
One, two, three ready.
ok
ทีมงานพันแสงรุ้ง แยกย้ายกันลงพื้นที่ย่านชุมชนคนเชื้อสายจีน มุสลิม และอินเดีย ที่ไชน่าทาวน์ ลิตเติ้ลอินเดีย และอาหรับสตรีท ใครพบเห็นอะไรบ้าง เดี๋ยวมาแลกเปลี่ยนกันค่ะ ไชน่าทาวน์เป็นเป้าหมายต้นๆ ที่นักท่องเที่ยวเกือบทุกคนต้องมาเยือนค่ะ มีอยู่ปีหนึ่งที่เมอร์ไลออนเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยวสิงคโปร์ แล้วก็นับแต่นั้นมาจนถึงวันนี้ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของประเทศสิงคโปร์อยู่ค่ะ ย่านไชน่าทาวน์นี้เดิมเป็นที่อยู่อาศัยและย่านค้าขายเก่าแก่ ถนนสายเล็กๆ เคยจอแจด้วยพ่อค้าและกุลีชาวจีนที่ล่องเรือมาด้วยความหวังแสวงหาชีวิตใหม่ คนเชื้อสายจีนเป็นคนกลุ่มใหญ่ที่สุดในสิงคโปร์ คนเชื้อสายจีนในสิงคโปร์มีหลากหลาย ทั้งจีนฮกเกี้ยน จีนไหหลำ จีนกวางตุ้ง แล้วก็มีกลุ่มคนจีนที่แต่งงานกับคนมาลายูพื้นถิ่น ผสมผสานวัฒนธรรม จนกลายเป็นเปอรานากัน ทั้งหมดอยู่ร่วมกันในไชน่าทาวน์ ทุกวันนี้ไชน่าทาวน์เปลี่ยนโฉมหน้าจากย่านการค้าเก่าแก่ไปมากแล้ว รูปแบบการค้าและสินค้าเปลี่ยนแปลงไป แต่ยังคงมีอาคารเรือนแถวแบบโคโลเนียน ที่เป็นสถาปัตยกรรมตะวันตกผสมผสานสถาปัตยกรรมท้องถิ่น ได้รับการอนุรักษ์และกลายเป็นเสน่ห์ของย่านนี้ เขารักษาตึกเก่าไว้ได้ดีนะคะ แล้วก็คิดว่าคงต้องมีการซ่อมแซมหรือปรับปรุงอยู่มากพอสมควรเพื่อให้ ถูกจริตนักท่องเที่ยว ก็มีสีสันค่อนข้างจะสดใสค่ะ วัดมหายานแห่งนี้เพิ่งสร้างได้ไม่นาน สร้างแบบสถาปัตยกรรมสมัยราชวงศ์ถัง ทุกวันนี้เป็นสัญลักษณ์ของไชน่าทาวน์ แหล่งรวมความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนชาวสิงคโปร์และนักท่องเที่ยว
Packet of rice, you can give a donation. Uh, in the front, you can write your name, then you can uh, put it in a giant bowl. And we are seeing future Buddha, Maitreya Buddha.
โดยมากเวลามาที่นี่ก็จะมาสวดอ้อนวอนโดยการใช้ตะเกียงน้ำมันนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็ซื้อตะเกียงน้ำมันมาจุด แล้วก็สวดอ้อนวอน แล้วก็เอามาวาง ที่นี่เป็นทั้งวัดและแหล่งท่องเที่ยว จึงมีวัดปฏิบัติของพุทธศาสนิกชนอย่างสม่ำเสมอ โพธิสัตว์เมตไตร สวยมากเลยจากเนปาลค่ะ ภายในวัดมีห้องสมุดและพิพิธภัณฑ์ รวบรวมพระพุทธรูปนิกายต่างๆ และเรื่องราวทางพุทธศาสนา ให้ผู้ที่สนใจได้ศึกษาเรียนรู้ค่ะ ส่วนใหญ่เป็นมหายานนะคะ แล้วก็ ภาพที่มีมากที่สุดก็คือภาพพระโพธิสัตว์ค่ะ องค์เนี้ยสวยมากเลย มีทั้งความงดงามอ่อนช้อยแล้วก็ดูแล้วก็ทำให้เกิดความ สงบปิติ ไชน่าทาวน์ เป็นย่านดั้งเดิมที่มีคนเชื้อสายจีนอยู่อาศัยมาก ขณะเดียวกัน ก็อยู่ร่วมกับคนต่างเชื้อชาติศาสนา ในเขตพื้นที่ไชน่าทาวน์ก็มีความ ผสมผสานแล้วก็หลากหลายมากเลยนะคะ อย่างเช่นในไชน่าทาวน์เนี่ยมีวัดฮินดู โดดเด่นมาก และไม่ไกลจากวัดฮินดู ตรงนี้เองค่ะ มีมัสยิด มองเห็นไหมคะ ที่เป็น tower สูงๆสีเขียวอะค่ะ ในย่านไชน่าทาวน์มีมัสยิดเก่าแก่อายุกว่า สองร้อย ปี สร้างโดยพ่อค้าชาวมุสลิมอินเดีย มีสถาปัตยกรรมผสมผสานแบบอินเดียใต้ โคโลเนียน และจีน ทุกวันนี้เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนมุสลิมในย่านไชน่าทาวน์ค่ะ ใกล้ๆกันเป็นที่ตั้งของวัดฮินดูเก่าแก่ที่สุดในสิงคโปร์ สิงคโปร์มีคนอินเดียผสมผสานกลมกลืนอยู่ตามย่านการค้าต่างๆ พ่อค้าชาวอินเดียนับเป็นคนกลุ่มใหญ่ที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในการค้าขาย โดยเฉพาะในยุคสมัยที่อินเดียและสิงคโปร์เป็นอาณานิคมของอังกฤษ ไปไชน่าทาวน์มาก็ตื่นตาตื่นใจอีกค่ะ ยังได้เห็นอาแปะอาเจกอากงอาม่าอะไรเป็นวิถีชีวิตของเขา ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว ซึ่ง เขาคงชอบสีสันต่างๆอะเนาะ คำว่าพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตในไชน่าทาวน์เนี่ยนะคะ มีทั้งพิพิธภัณฑ์จริงๆ ในขณะเดียวกันเนี่ยวิถีชีวิตรอบๆนั้นก็ยังตอบสนองเรื่องธุรกิจอยู่ ทั้งธุรกิจใน คนสำหรับคนในชุมชนที่อยู่ร่วมกันมานาน แล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว
แล้วในไชน่าทาวน์สัดส่วนที่เป็นเหมือนพื้นที่ท่องเที่ยวกับพื้นที่ที่คนจีนยังอยู่เนี่ยมันมันต่างกันเยอะไหม
อ๋อ ที่ไชน่าทาวน์นี่การท่องเที่ยวจะเป็นหลักเลยค่ะ ร้านอาหารกับร้านขายของที่ระลึก อืม
แล้วพี่นกได้อะไรมาไหมอะ
พี่นกเหรอ ได้ตะเกียบมา <laughs> จำนวนหนึ่ง เอาเป็นของที่ระลึกค่ะ อาหรับล่ะคะ อาหรับ
อาหรับสตรีทนี่คิดว่าค่อนข้างคล้ายไชน่าทาวน์ในแง่ของการตอบสนองนักท่องเที่ยวเยอะอะค่ะ
เป็นหลัก
เป็นหลักมากกว่าถ้าเทียบกับลิตเติ้ลอินเดียแต่ขณะเดียวกันก็ยังมีคนที่เหมือนอยู่บริเวณนั้นดั้งเดิม แล้วก็จะเห็นขายขนมอะไรบางอย่างที่มันยังเป็นลักษณะของวิถีของมุสลิมค่ะ
แล้วว่าค่อนข้างจะเป็นมุสลิมทีเดียว
ค่ะ เพราะว่าก็อยู่ติดกับมัสยิดเลยอะค่ะ ในพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่เดิม แต่ตอนนี้ถ้ามองในภาพรวมก็คือจะเห็นร้านรวงเนี่ยเน้นขายของที่ระลึกมากกว่าค่ะ
ในอดีต เซอร์รัฟเฟิลชาวอังกฤษ บุคคลสำคัญที่นำความเปลี่ยนแปลงมาสู่สิงคโปร์ ได้จัดสรรพื้นที่บริเวณนี้ไว้สำหรับสุลต่านผู้ครองนครสิงคโปร์ มีร่องรอยสำคัญคือมัสยิดสุลต่าน ประกาศว่าที่นี่เป็นพื้นที่ศูนย์กลางของชุมชนมุสลิม ที่เดินทางมาจากชวา สุมาตรา มาเล และพ่อค้ามุสลิมชาวอาหรับ อยู่อาศัยและค้าขายบริเวณนี้ เมื่อก่อน ย่านนี้คือกำปงกลาม ทุกวันนี้นักท่องเที่ยวรู้จักย่านนี้ในชื่ออาหรับสตรีท ถูกปรับปรุงพื้นที่เพื่อรองรับการท่องเที่ยวเต็มรูปแบบ พ่อค้าแม่ค้าหลากหลายเชื้อสายและศาสนา สินค้าก็คละหลากหลาย แต่ส่วนใหญ่เป็นของที่ระลึกเพื่อการท่องเที่ยว
Katira Sultan, one of the water, drinking water, to cool your body. Huh? This called, this is biji selasih. Malay call biji selasih. Famous when the Ramadan month.
คุณลุงท่านนี้
When the Ramadan month is here.
แนะนำให้ทีมงาน
This is
ลองชิม เครื่องดื่มนมสดใส่แมงลักและเนื้อลูก
tengok lagi.
สำรอง
This one.
คนมุสลิมนิยมดื่มในช่วงถือศีลอดค่ะ
Two dollars.
เครื่องดื่มบรรจุขวดดื่ม ง่าย
Singapore money,
มีวาง ขายตลอดปีค่ะ
two dollars. Yeah. In Ramadan, very popular. This is Katira. This is traditional drinking water. Cool your body. This is very good. Huh?
Ok.
If you angry with your husband, you drink this.
ไม่ไกลจากอาหรับสตรีท มีชุมชนชาวฮินดู เมื่อก่อนเป็นเขตชานเมืองที่เติบโตมารายล้อมแคมป์นักโทษชาวอินเดีย เมื่อคนอินเดียอยู่เยอะ ธุรกิจการค้าก็เติบโตขึ้นเพื่อรองรับชาวอินเดีย และกลายเป็นย่านธุรกิจสำคัญ ปัจจุบันรู้จักกันในชื่อ Little India Little India กลายเป็นเป้าหมายหลักของนักท่องเที่ยวเมื่อเดินทางมาสิงคโปร์เพื่อสัมผัสชีวิตและวัฒนธรรมของชาวฮินดู ข้าวของอาหารเสื้อผ้า ส่วนหนึ่งรองรับความต้องการของคนเชื้อสายฮินดูในสิงคโปร์ อีกส่วนหนึ่งเพื่อการท่องเที่ยวในแง่มุมของการท่องเที่ยว Little India เต็มไปด้วยสีสันของผู้คนและวัฒนธรรมแบบอินเดียที่ดึงดูดผู้คน แต่หากเดินลึกเข้าไปในชุมชนที่ Little India ไม่ได้มีแต่คนอินเดียค่ะ ย่านนี้มีชุมชนคนเชื้อสายต่างๆอยู่ร่วมกัน อย่างเช่น โบสถ์คริสต์ของคนจีนฟูเจียน มัสยิดเก่าแก่แห่งนี้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติสิงคโปร์ค่ะ
ตอนที่ไป Little India มันมีทั้งคนจีน มีความเป็นอังกฤษ มีมัสยิด มีโบสถ์ มันยังมีความเป็นเขาเรียกอะไรนะ เหมือนวิถีชีวิตเดิมอะยังพอเห็นอยู่บ้าง มันไม่ถึงขั้นกับถูกเปลี่ยนเป็นเมืองท่องเที่ยวอย่างเต็มที่
เราไปดูที่วัดฮินดูเพราะว่าช่วงนี้มันมีเทศกาลสำคัญแล้วเราเข้าไปก็เห็นว่ามีคนอินเดียที่นับถือศาสนาฮินดูเนี่ยอยู่ในวัดเยอะมากเลยค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นพิธีสำคัญ เป็นการเฉลิมฉลองชัยชนะของเทพแห่งความดีตามความเชื่อของชาวฮินดูอะค่ะ เหมือนกับว่าเขาจะต่อสู้กันเป็นระยะเวลายาวนาน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนจะแบบ
รอวัน
รอวันนั้นแล้วสุดท้ายวันที่เก้าเนี่ยเทพแห่งความดีชนะ ทุกคนก็สรรเสริญเยินยอแล้วทุกคนก็จะหน้าตามีความสุขมาก แล้วก็เออน่าตื่นเต้น
ในวันสำคัญทางศาสนาของคนฮินดูในสิงคโปร์ ปฏิบัติเฉกเช่นเดียวกับฮินดูทั่วโลก เช่นพิธีดุชเชรา พิธีเฉลิมฉลองเพื่อชัยชนะที่เทพเจ้าแห่งความดีต้องต่อสู้กับเทพเจ้าแห่งความชั่วร้าย ยาวนานถึงเก้าวัน และวันที่สิบหรือวันดุชเชรา เป็นวันสิ้นสุดการต่อสู้ ความดีสามารถชนะความชั่ว เป็นวันสำคัญ คนฮินดูฉลองชัยชนะให้กับเทพเจ้า มีขบวนแห่รูปจำลองของเทพเจ้าไปรอบวัด จุดไฟที่หมายถึงชัยชนะ ทุกคนเปล่งเสียงร้องสรรเสริญยินดีแม้ลิตเติ้ลอินเดียจะถูกปรับเปลี่ยนพื้นที่ไปบ้าง เพื่อรองรับจริตของนักท่องเที่ยว แต่สีสันประเพณีวัฒนธรรมยังเป็นของจริงที่พบได้ที่นี่
ถ้าให้ผมมองนะผมว่ามันมีสองสามเรื่องที่อยู่เบื้องหลังที่อย่างเช่น Arab Street Little India China Town อะไรเนี่ยครับมันมีความเป็นมาทางประวัติศาสตร์แน่นอน
ดอกเตอร์พัฒนากิติอาสา เล่าว่า
คือ
ทั้งสามพื้นที่เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจเรื่องการอนุรักษ์และพัฒนา
รุ่นแรกๆเขาเข้ามาเขาตั้งถิ่นฐานอยู่ตรงนั้นแน่นอนครับ ครับแต่ทีนี้
ที่เกี่ยวข้องกับความหลากหลายของผู้คนในสังคมสิงคโปร์
บ้านเมืองเจริญเติบโตออกไปนะ ก็เกิดการเปลี่ยนแปลง อันที่หนึ่งก็คือเหตุผลทางประวัติศาสตร์ เขาต้องการอนุรักษ์พื้นที่ทางประวัติศาสตร์ ซึ่งอิงอยู่กับชาติพันธุ์และก็ศาสนาครับให้มันคงอยู่ แต่จะให้คงอยู่เหมือนเดิมให้มันวุ่นวายสกปรกหรือว่ามีเจียวจ้าวเสียงเดิมไม่ใช่สิงคโปร์ครับ
ย่อมไม่ใช่สิงคโปร์
มันก็ตามมาอันที่สองคือเขาเรียก redevelopment เขามีหน่วยงานโดยตรงเลยครับเขาเรียกว่า ยู อาร์ เอ เนี่ยนะครับเขา Urban Redevelopment Authorities เนี่ยนะครับเขาวางแผนไว้หมดเลยทุกที่จะให้มันดีไซน์มาเป็นยังไง นะครับว่าว่า Arab Street ok ตึกอันนี้มันน่าจะอนุรักษ์ไว้แถวนี้นะขึ้นทะเบียนนะครับอันไหนไม่ไหวนี่ทุบทิ้งครับเอาไว้เป็นเพียงสัญลักษณ์เป็นอะไรก็พอเพราะว่าหน้าที่เดิมของชุมชนเหล่านั้นมันเปลี่ยนไปแล้วครับอันที่สามคือหน้าที่ใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งส่วนใหญ่ผมคิดว่ามุ่งไปที่เศรษฐกิจ แต่ละที่ก็มีจุดขายอยู่ในตัวอย่างเช่นถ้าต้องการแหล่งรวมสินค้าจากเมืองจีนยาจีน เสื้อผ้าแพรพรรณอาหารจีนก็ต้องไปไชน่าทาวน์ใช่ไหมครับ เศรษฐกิจอันนี้หนึ่ง อิงกับระบบประวัติศาสตร์แล้วก็ พื้นฐานชาติพันธุ์ดั้งเดิมของเขา แล้วอันที่สองมันที่ตามมาก็คือเศรษฐกิจการท่องเที่ยวครับ นักท่องเที่ยวที่ตามมานักท่องเที่ยวที่เข้ามาก็ไปเป็นจุดๆครับเข้าไปตามจุดนั้นแล้วก็ตกเย็น พื้นที่ตรงนั้นก็เปลี่ยนอย่างเช่นก็มาเป็นผับบาร์เป็นเศรษฐกิจที่รองรับการท่องเที่ยวมากขึ้น
สิงคโปร์เป็นเบ้าหลอมทางวัฒนธรรมอันแตกต่าง สิงคโปร์เคยผ่านความขัดแย้งทางชาติพันธุ์และศาสนา แล้วในที่สุดก็สรุปประสบการณ์ร่วมกัน ทางเดียวที่จะอยู่ร่วมกันก็คือต่างฝ่ายต่างยอมรับความแตกต่าง อยู่ร่วมกันในฐานะพลเมืองร่วมชาติ รวมทั้งได้เห็นแล้วว่า ความแตกต่างหลากหลายในสิงคโปร์สามารถกลายเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นอีกด้วย
มันก็เป็นประเทศที่น่าสนใจ เขาก็พยายามรัฐบาลพยายามเต็มที่เรื่อง เรื่อง เขาเรียกว่า religious harmony แล้วก็ racial harmony นะครับ ก็คือทำยังไงให้คนอยู่สมัครสมานสมดุลกันระหว่าง เชื้อชาติศาสนาของคนกลุ่มต่างๆให้อยู่ด้วยกันเพื่อเพื่อหลอมรวมกันเป็นชาติขึ้นมา เขาพยายามเต็มที่นะผมผมคิดว่า ทำแล้วก็เป็นระบบแล้วก็ละเอียดอ่อนด้วยลีกวนยูเนี่ยนะบิดาผู้สร้างประเทศประเทศนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่เขา คิดว่าเขาโชคดีและเขาภูมิใจ ก็คือเพื่อนร่วมชาติเขาเนี่ย พร้อมที่จะเรียนรู้และปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆในการสร้างชาติพร้อมกับเศรษฐกิจใหม่ๆ
คราวก่อนโน้นพันแสงรุ่งนำเสนอเรื่องราวของแรงงานไทยในสิงคโปร์ไปสองตอน แล้วก็บอกว่าใครสนใจให้เขียนจดหมายมา ต่อไปนี้ก็คือรายชื่อผู้ได้รับหนังสือคนไกลบ้าน ผลงานการเขียนของแรงงานไทยในสิงคโปร์ค่ะ